แล้วลูก ท้องจะเสียไหมเนาะ ของดีๆทั้งนั้น โอ้ย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อ่ะไม่ใช่
ไม่ได้ลูก <laughs> ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไม่ใช่น้องปิม
ไม่ใช่ของอมลูก เปิดหมดแล้ว
เปิดเดี๋ยวอาบน้ำ
กินเสร็จก็อาบน้ำใส่ชุดนอน กว่าจะได้นอนก็เลอะเทอะไปหมดอ่ะ โอ้ย ดูเลอะเทอะหนูจะดูดไม่ได้ลูกเดี๋ยวแม่ไม่ใช้ช้อนนี้ละ ใช้ช้อนนี้ก็ได้อะ หนูจะได้ไม่บาดปากหนู ไม่ได้ ช้อนนี้เขาไม่ค่อยเข้าปากเขาเลย
ก็ไม่ค่อยชอบอะ ตายแล้วหลานสาวฉันปากเละเทะหมด
วันนี้วันที่24อีก2 วัน6 เดือน อาหารเสริมหนูสุดฤทธิ์แล้วค่ะเบิกมือไปหมดแล้วนี่ลูก
แม่ดาราหน้ากล้อง
ดีใจเหรอคะโอ้โหดีใจ ได้กินซีแลกเหรอ <laughs> งับงับ
ว้าย ปล่อยช้อนมันหัวจมูกลูกได้ไง
มีความสุขเหลือเกินอ่ะน้ำส้มอีกหน่อยใส่น้ำส้มหน่อย อย่าแย่งแม่สิลูก คนอื่นก็ทำยังไงไม่รู้แหละผสมน้ำส้มกับซีแลก วันนี้หนูกินน้ำส้มเยอะเลยนะคะเนี่ย คลักไปหมดเลย คลักไปหมดเลย บ้า